เปลี่ยนแนวไป
จ้า
ผึ้งขาวสีชมพูครับ แกงแซ่บคือกันเนาะ เพิ่นนี่ก็พ้อเห็ดชนิดใหม่อีกครับบัด จุ่มกันเลย เห็ดรังแลครับผม ออกใหม่ดอกงามเลย สั่นเลยหมู่นี่ เมื่อวานเห็นบ่หลายดอก
พี่ เหลือเลย
พี่ ผึ้งขาวดงครับ ออกใหม่ดอกงามเลย โอ้ หัวเพิ่น พอดีแกงเลย
จ้ะ
พี่ดอกใหญ่เพิ่น โอ้ รุ่นนี้เด้เนาะ
จ้ะ
งามเลย
จ้ะ
รอบแรกบ่เห็นเนาะ อยู่ข้างทางโพดบ่ รอบแรกคือบ่เห็น ขาลุกมาพอดีเห็นซ้ำบัดนี้
จ้ะ
วันนี้เต็มตาอยู่ครับผมมื้อนี้
จ้ะ
เป็นเห็ด สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซี พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกคือเก่าครับผม พ้อกันมื้อนี้เสาร์วันที่เท่าไหร่แม่
สวัสดีจ้า มื้อนี้เสาร์กันวันที่ 24 สิงหาคม 2568 จ้า
ครับผม มื้อนี้พาเลาะป่าเห็ดคือเก่าเนาะ
จ้ะ
ยามมื้อเช้าครับ 6 โมงเช้าแล้วครับ เดี๋ยวนี้ 6 โมงกว่าแล้ว ก็มาลุ้นกันครับ สิได้สิหมานบ่ สิได้เก็บเห็ดหยังแหน่มื้อนี้
จ้ะ
เมื่อวานก็หมานบ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
ครับ มื้อนี้ก็มาลุ้นกันครับ สิได้เห็ดหยังแหน่ครับมื้อนี้
ไปจ้า
มาป่าเห็ดก่อก่อนเนาะ ดอกแรกแหกหมานเฮา
จ้า
ตามเบิ่งเห็ดก่อก่อนเนาะ
จ้ะ
กอแดงแกงหวานครับ ใส่เดียวกันเลยตัว
จ้ะ
พอดีแกงหวานครับรุ่นนี้ ดอกน้อยนึง พี่ เห็นแต่หลังเป็นแม่นบ่
โอ้
มันแม่นแล้ว เหยียบแล้วบ่ กูมาก่อน โอ้ย คืออยู่แล้ว เหยียบคักเลย แม่นบ่นะ มันแม่นแล้ว ปูขึ้นมาอีกเนาะ
จ้ะ
แม่นบ่ ทัดกันไปนั่นแม่
เฮ้ย
เอ้า สองเลยนะ สองงามเลย โอ้ย เมื่อวานตามเบิ่งเห็ดปวกบ่หมานเนาะ
จ้ะ
มาเลาะเห็ดกอก็บ่ได้ สวยแฮง นี่ลองนำเบิ่งเห็ดกอ สิหมานบ่ สิได้แกงบ่มื้อนี้ เอ้า
จ้ะ หน่อยหนึ่ง
แต่ละมื้อคาดเดายากครับผม มื้อหมาน มื้อบ่หมานเนาะ
จ้า
มื้อหมานก็เต็มตาครับ
กำลังสิปูเนาะ
เอาเลยละ
จ้ะ
ขาเปื่อยเลยนะ ลองกันได้บ่ เอา ตัดเอาเลย ตัวมันเปื่อย พี่ เอามันฟัง ตัดเอาหลาย ขาโกนเนี่ย ยำ ได้บ่ล่ะ ได้แต่หัวเนาะ
จ้ะ
เอาสนุกเอาพี่ดอกนี้บ้างพี่ ข้างใน
โอ้ โอ้ จ้ะ
เห็นบ่ ดอกน้อยขึ้น ฟัง เห็นบ่ ได้บ่
แม่นบ่
แม่น ธรรมดาออกหลายหาได้หม่องนี้ล่ะ หัวหลุด ยังได้บ่
ได้อยู่ เนี่ย งาม
เก็บไข่โพนเนาะ
จ้ะ
ดอกนี่ เหลือแต่ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
เอา พอดีแกงหวานครับรุ่นนี้ เห็นบ่ พูน กลางพูน
อ๋อ
ดอกงามอยู่เด้นี่
ปาดเนาะ
เอา อย่างงามเลยครับ เปลี่ยนแนวไป
จ้า
ผึ้งข้าวสีชมพูครับ แกงแซ่บคือกันเนาะ ตัวนี้ก็ดอกงามเลย
ดอกนี่
จูมงามเลย ทั้งเลือดขาลายเลย พอเห็นยัง เลือดขาลายเนาะ
จ้ะ
ได้บ่
ได้
ผึ้งข้าวสีชมพูครับ
จ้ะ
ได้บ่
จ้ะ
อ่ะ เนาะ ได้แต่ดอกพอละ เอาแต่ดอกอะ จ้ะ พี่ ข้างหน้า สองจูมงามเลย ดอกน้อยครับ ถัดกันมาหน่อย
เโอ้
เอ้า
จะโกะ
ยังออกหลบสายตาจนได้ เอาดอกน้อยเพิ่นเอาบ่นี่ บ่มีหมู่เลย สิเคียงได้อยู่บ่ อ๋อ ขาโกนนี่เพิ่น
จ้ะ
เฮ็ดหยัง โอ้ เพิ่นข้ามดอก นี่แหละ ออกมาหลายมื้อเนาะ
จ้ะ ได้ดอก
พอเทื่อละดอก มันนี่ก็ หยับออกมาไกลกว่าเก่าเนาะ
จ้ะ
โอ้ย ออกมาหลีไกลขนาดดอกนี่ เก็บเลยนะครับดอก โอ้ ดอกน้อยแฮง เอาเลยละ ถัดกันมาอีก ดอกนี้คือแน่บัด
จ้ะ
พอได้อยู่บ่ สองดอก
จ้ะ งามเลย ค่ะ
ดอกน้อยแท้เนาะ ดอกเหลือครึ่งซั่น
นี่กิน
ยัง
เฮ็ดตัว
เอาเลย อีกดอก เอา เก็บเลยโลด อย่างนั้นเลยเนาะ
จ้ะ
ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
จ้ะ
โอ้ย ได้พอรุ่นนี้ เอาไว้นะ
ไปนะ
เอาซะดอก หน้านี้ออกดีครับเนาะ
เอาใหม่
ย่างลบหน้าลบหลังก็บ่เห็นดอกนี่ พี่ข้างหลังมาอีกแม่นบ่ แม่นอยู่บ่
แม่นจ้า
เอ้ย เกือบย่างกายมันตัวนี่ เออ ตองคนนานี่ เอ้า ถัดกันมาอีก ใบตองนานี่เนาะ
จ้ะ จ้ะ ขางามเลย
เออ นะ ดอกที่ยังหลงเหลือเพิ่น
จ้ะ
ดอกน้อยๆ งามๆ เลย เห็นแต่หัวมันแม่นเอาแหละ ดอกงามเลย นี่มาดอกหนึ่งสิ
ขางามๆ เลย จ้ะ
ดอกนี้กำลังสิโผล่ใหม่ เอ้า ได้เก็บนำเพิ่นแล้วเนาะ ผมนี่บัด ดอกงามเลย อุ้ยครับดอกงามเลยครับดอกนี้ พออีกแล้วแบบ แมนบอนะ
แม่น
วันแมนแล้วเนาะจะตองที่อยู่ผมโอ้ย งามเลยครับ ดีแกงหวาน ดอกนี้กำลังสิโผล่ขึ้นใหม่ครับงามๆเลย ดอกนี้บานหมดไงเลยครับ อู้ขายาวเลย หมูสองงามนะครับ พอเฮ็ดชนิดใหม่อีกครับบัด จุ่มกันเลย เห็ดลังเลครับผม ออกใหม่ดอกงามเลยสั่นเลยมวย ดอกหน่อยพอดีแกงเลยครับ
จ้ะ
ครับสองดอก พุ่มนี่ก็ออกมาลายปันเลย
จ้ะ
แต่ก่อนเนี่ยออกลายพุ่มนี่ก็ เอ้านี่ดอกที่สองอีกตัวนี่ กำลังออกบ่
จ้ะ
ดอกมันใหญ่แห้งเนาะ
จ้ะ โอ้
ดอกก็มีสามดอกไปแล้วละพุ่มนี่ก็
จ้ะ
ตัวนี้เอาเลย อยู่คนละฝั่งโพด กำลังสิออกเฮือนบ่ผม ยันสงสัยกำลังสิออกมาคู่มือบ่เห็นนี่แม่นนี่บ่นี่ แต่ใบตองนี่ดี งามไหมงาม มันก็แม่นบ่โอ้เดี๋ยวมุมนี่
ไหนอยู่ไหน
เอาเลยเอา โอ้สงสัยกำลังสิออกผมนี่
จ้ะ
มาส่องได้มือนี่ดอกหนึ่งใหม่ๆโป้ไว้ นี่
ได้แล้ว
เกี่ยถือกันยังบ่นี่
ออกใหม่เนาะ
สงสัยเริ่มแล้วผมนี่ละ แพ็กซองเลย กำลังงามๆ ถัดกันมาอีกแพ็กซองอีกเดียว หมูสองครับ ลงมาคุกข้างใน
ดอกงาม
รอบแรกบ่เห็นเนาะ อยู่ข้างทางโพดบ่รอบแรกก็บ่เห็น ขาลุกมาประเด็นสัมบัด
จ้ะ
สองดอกงามๆเลยเห็ดกอแดง ติดทางเลย นั่นเปิดเบิ้งนี่เงาใหม่นะ ออกมาเลย โอ้ เสาบริสังเกตเนาะ โอ้ยดอกนี้ได้ดอกนี้
ดอกนี้เนาะจ้ะ
โอ้ย เสาผัดเผาแห้ง โอ้ยเดี๋ยวกันอยู่หลังโพนพุ่น เขาเก็บอยู่ฝั่งพี่มาออกอยู่พี่
จ้ะ
เอาแหละ
ดอกงามจ้ะ
โอ้แนมไปแต่ไกลก็เห็นแล้วดอก เอ้า
งามเลยเนาะจ้ะ
วาดบ่ได้คมนี่ไม่มันดอกนึง งาม สวย โอ้ยสองตัวนะ โอ้ยแบบสองงามๆเลย ฮะกันเอาไว้มืออื่นอีกดอกงามคักเลยเนาะ
จ้ะ
อยู่กลางโพนเลย ดอกบนใหญ่แฮะ
จ้ะ
เอ้าดอกน้อยเพิ่น เอ้า ลืมออกเกลือนเนาะ มีดอกน้อยนำเอาแต่ดอกได้ เอาไว้สักโปะไว้ขาวๆ เห็ดลังเหลครับผม เห็ดลังเหลออกเนาะ
จ้ะ
เห็นแต่ห้อยมันเก็บไปครับนี่มันเหลือกัน ดอกงามเลย พูด แบบ กำลังคูเลยนั่นไปเคลียร์แห้งเลย
อุ้ย เพียแห้งสั่นเราจะโกะอยู่
ฮะ ดิดอกน้อยมัน โอ้ดอกงามแห้งพี่ครับดอกน้อยมัน เอาไว้เก็บมือใหม่ นี่คือสองดอกเฮียงกันเลย งามออกใหม่ ดอกบอลใหญ่เห็ดเปิงเขาดงครับดอกนี้ ดอกหนึ่ง กำลังออกใหม่ เมื่อวานเห็นบ่หลายดอก พี่
กำลังเหลืองอยู่
เปิงเขาดงครับออกใหม่ดอกงามเลย โอ้ หัวเพิ่น พอดีแกงเลย พี่ดอกใหญ่เพิ่น โอ้รุ่นนี้ได้เนาะ
จ้ะ
งามเลย
จ้ะ
โอ้ขาเพิ่น
ปาดขา
ครับ พอดีแกงเลย จ้ะ ต้นนี้ ครับผม มื้อนี้ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ คือฝนสิตก เบิ่งผลงานยอดได้ยอดหมานครับ มื้อนี้หมานกว่าเมื่อวานครับผม มื้อนี้เต็มตาอยู่ครับผม มื้อนี้
จ้ะ
เป็นเห็ดก่อเนาะ เห็ดหลักๆ เห็ดก่อครับ เห็ดผึ้ง เห็ดรวมทั่วไปครับ ออกหลายชนิดแน่นอนมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ได้หลากหลายแน่มื้อนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมอยู่คือเก่าครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้ช่องเลาะอีสานครับผม ถ้ามักคลิปก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังแรงใจ เพื่อจะบ่ได้พลาดรับชมคลิปใหม่ๆ ครับผม จากช่องเลาะอีสาน มื้อนี้เฮาสองคนก็อำลาพาจากไปก่อนเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า